มาแล้วนะคะทุกคน ละครเย็นเรื่องใหม่ช่อง 7 ไปดูกัน เชื่อว่าหลายคนรอคอยการเปิดโผละครเรื่องใหม่ของช่อง 7 อยู่ วันนี้ก็เปิดมาแล้วนะคะทุกคน บอกไว้ก่อนว่าเป็นละครเย็น ไปอ่านข่าวกัน เปิดโผเข้าป่าดับร้อน ดวงใจเจ้าป่า พร้อมภาพ fitting ยั่วๆ เหตุร้ายทำให้พวกเขาพบกันกลางป่า แต่พรหมลิขิตนำพาพวกเขามาอยู่กลางใจ โอ๊ตชาคิด พบ แจมมี่ปณิชดา รวมด้วยอีฟชนิพร ม่อนสุรศักดิ์ ร่วมด้วยโน้ตวัชรบูรณ์ เอฟฟี่วรดา และแทนบุรันรัตน์ แล้วก็นักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมืออีกเพียบ ผลิตโดยคนทีวีไทยแลนด์ ถือเป็นละครเย็นที่น่าดูอีกเรื่องเลยนะคะทุกคนสำหรับช่อง 7 ซึ่งในยุคนี้ศึกละครเย็นเนี่ย แข่งขันกันดุเดือดมากๆ และแนวนี้ก็น่าจะโกยเรตติ้งให้กับทางช่องได้เป็นอย่างดีแน่นอน ส่วนใครที่คิดถึงผลงานของนางเอกแจมมี่นะคะ ก็เปิดมาสักที เพราะว่าเธอเนี่ยหยุดพักงานเพื่อไปเที่ยวนะคะ ตอนนี้กลับมาลุยงานเต็มที่แล้ว ก็ฝากติดตามผลงานของเธอกันด้วย ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการมาแนะนำละครใหม่ช่อง 7 ถ้าช่อง 7 เปิดโผละครใหม่มาเนี่ย ไม่พลาดที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบแน่นอน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย